พติดครั้งที่สามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบชิงชนะเลิศรุ่นประชาชนทั่วไป ระหว่างทีม YoungJet FC พบกับ ณิชามินิมาร์ท ขอเสียงดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ
ณิชามินิมาร์ทก็จะมาในชุดสีม่วงขาวครับ ส่วน YoungJet FC ก็จะมาในชุดเทา ดำคาดเหลืองครับ
ถือว่าเป็นการรีแมตช์ครับสำหรับนิติกรปานินครับ แล้วน้องใหญ่นับหนึ่งอลิสาครับ ในรอบแบ่งกลุ่มนั้นเสมอกันมาครับ แล้วมาชิง ลำดับที่สามในนัดนี้ครับสนามที่สองครับ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับหนึ่งนัดครับ เริ่มเกมการแข่งขันขอทักทายก่อนครับนิติกรปานิน สนามสองครับเริ่มเกมการแข่งขันครับมาลูกนี้ว่าอย่างไรปล่อยผ่านออกไปครับ ภูมินครับ คืนมาลูกนี้ ไปที่สุรชัย ไปได้ไหมครับยังอยู่ที่สุรชัยครับ
ผู้ตัดสินคู่นี้ก็นะครับคุณครูปรีชาพรหมแก้วครับ
ศิริศักดิ์นิติกาพยายามไปพยายามคืน
แล้วก็อาจารย์สุพจน์ดีเข็มครับ
นี้ มาทางโดนทางนิติกรปานินดักบอลได้ มาลูกนี้ครับ
YoungJet FC นะครับจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็ณิชามินิมาร์ทก็จะ
มาครับ
บุกจากขวาไปซ้ายสำหรับผู้ที่ชมการถ่ายทอดสดนะครับ
มาลูกนี้ครับเจษฎา ยังอยู่ที่สุรชัยครับคืนที่เจษฎา ศิริศักดิ์ ไปที่ภูมินทร์ครับ
ณิชามินิมาร์ทครับจะเป็นฝ่ายได้เริ่มเขี่ยบอลครับ
คืนที่
ดูการวางแล้วก็น่าจะ
คืนไปที่เจษฎาหลงทองครับ
ทักทายผู้รักษาประตูแล้วครับ
ยังครับยัง
ธีรพัฒน์
แนบแน่แล้วนิติกรปานินดักบอลได้ไปได้ไหม
แม่ลูกนี้ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ
ต่อที่สอง
YoungJet
เจษฎาตาม
เปิดยาวลูกนี้แม่ กะให้ข้ามไปถึงตัวสุดท้ายว่ากันนะครับ
ไปไม่ได้โดนดักตรงนี้โดนสวนมาครับหนองยางน้
นิชา หนีมาสวยครับพลิกมาสวยเลยทีเดียว ลูกนี้ ยังได้ครับ ณิชามินิมาดมาที่หมายเลขสามสิบสาม คืนหลังไป ตั้งเกมกันครับ มองเพื่อนแล้วก็ ย้อนกลับมาครับ ตั้งกันใหม่กลับไปใหม่ครับ ริมเส้นขวามองเพื่อนวิ่งแล้วโอ้โหลูกนี้ โอ้ กึ่งยิงกึ่งผ่านไปเลยครับ YoungJet ครับเล่นสั้นๆ เห็นแล้วให้ลูกนี้ไปบอลลงสวยเลยทีเดียวครับตอกส้นไปให้เพื่อนแม่ลูกนี้
บอลคู่ชิงนี่ นะฮะดูเชิงกันน่าดูนะครับครูวิเชียร
ครับ
ไม่เหมือนกับบอลคู่ชิงที่สามนะใส่กัน
ได้ยิงลูกนี้แม่
ใส่กันอุตลุดครับ สังเกตจากประตูครับ
จังหวะประตูติดบล็อกครับแล้วชายาขอสวนมาแล้วครับโอ้ขอไปครับ ไม่ถึงชัยยาครับ ศิริศักดิ์ครับศิริศักดิ์ สุแก้วครับ
ณิชามินิมาร์ทครับ รูปร่างก็ไม่ได้สูงใหญ่ครับตัวเล็กแต่ปราดเปรียวครับ ใช้ความคล่องตัว ส่วนYoungJetก็ใช้ความแข็งแกร่งและความเก๋าครับ เปิดไปที่มุมธงด้านซ้ายหลุดไปเรียบร้อยครับ
หลุด
ตั้งเตะจากทาง
โอ้ยลูกนี้
วสินครับ เพื่อนถวายพาย ไปให้ไป เจ้าจอครับลูกนี้โล่งๆ
YoungJet เอฟ ซี นี่ทำเกมกันเข้าไปทำประตูสวยงามครับลูกนี้ถือว่าเป็นการ ทำประตูที่ นะฮะ set play ขึ้นไปแล้วก็ได้จบเป็นสกอร์ครับนำ หนึ่งศูนย์
ยาวมาลูกนี้ยัง
เอาครับครูวิเชียรครับเกมร้อนแรงขึ้นแน่นอนครับหลังจากมีประตู
ศักดิ์ว่าไง ยิงลูกนี้ยัง
นิชาครับได้สองครับลูกนี้
ลูกนี้ โอ้โห
ออกมาตัดบอลไว้ได้ครับ
ธีรพัฒน์ซัดเต็มข้อครับ
ณิชามินิมาในเสื้อสีม่วงนะครับส่วนYoungJet FC ครับมาในชุดเก่งครับเสื้อสีดำ เก็บสีเหลืองออกทองนะครับ
มาลูกนี้แล้ว ไม่มีอะไรครับสุภาวุฒิ
YoungJet FC ครับ ต่อบอลกันไปเรื่อยๆครับ
มาที่
ขอ
ชวนัทครับคืนหลังไปที่ผู้รักษาประตู
เป็นลูกตั้งเตะถึงประตูขึ้นมา
นี่เปิด ได้โขกโขกเช็ดลูกนี้
ถ้าบอลลูกนี้ถ้าไม่โดนหัวกองหลังให้ทำลายจังหวะแล้วอาจจะมีเสียวครับ
อืม
สั้นๆอยู่ที่เจษฎา
มีอยู่สองอย่างครับ
สกอร์มาที่ภูมิน
ถ้ามันตรงประตูนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะ <laughs> ลูกสกัด
ภูมิน
YoungJet FC ครับ
สุรชัย
ได้เปิดลูกเตะมุมเลียดเลียดมาแล้วแท็บ
โอ้ลูกนี้แม่
โอ้โหลูกนี้
ตวัดไม่โดนครับแม่
ชัยยาธนสนันตามประกบอยู่ชัยยาว่าไง
นิชาครับ
แล้วโดนนิติกรปานิน
ขว้างมาลูกนี้
มาลูกนี้ครับ
ไม่ผ่าน
สุร
YoungJet FC ยังได้บอลครับนิชาตั้ง
นัน
กันใหม่จากด้านหลัง
มา ไม่ไกลไปครับเป็นการสวนขึ้นมาของทาง
คอยต่อบอลกันขึ้นมาครับ
ศิริศักดิ์มาที่สุรชัยตั้งป้อมเปิดลูกนี้แล้ว ยังครับ
หมายเลขเจ็ดออกไปเส้นด้านขวาครับ
โอ้ผ่านหน้าต่างประตูไปครับสุรชัย
ณิชามินิมาร์ทนี่ใช้แผนการบิ้วเกมจากกองหลังครับ
แล้วน้อยแต่แล้ว แล้วก็ผ่านหน้าปาก
เป็นแผนหลอกล่อให้ YoungJet FC ขึ้นมาไล่ครับแต่ว่า YoungJet FC บอกว่าเก็บแรงไว้ นะครับ
มาลูกนี้ครับนิติกร
ยังไม่ไล่บอลเท่าไหร่ครับ
ไป ก็ เป่าทาง
ยังจ่ายบอลตามช่องแล้วรอจังหวะสวนครับ
ยังโดน
แต่ว่าณิชามินิมาร์ทได้ตัดบอลมาแทบมาตรงกลางแต่ยังไม่มีอะไรครับได้สวนครับลูกนี้เล่นกันสองคนชิงหนึ่งสองโอ้โห
โอ้โห
นะครับบอลดีดส้นไปแต่ว่ามันแรงไปครับ จังหวะมันได้มันก็จะ
ธนสนัน
ได้ยิงประตูได้ลุ้นครับ
สัญลักษณ์
แน่
สัญลักษณ์
มันแรงไปนิดครับ
ไม่มีช่องครับ
บอกบอลสมัยใหม่นี่
เอาแล้วลูกนี้พยาตามไป
บุกเยอะก็ใช่ว่าจะได้ประตูใช่ไหม
โดน
ครับ
ประคองอยู่ก็เข้าถึงประตู
ทีมที่ตั้งรับแน่นๆแล้วรอสวนเนี่ย
ต้องระวังจังหวะสวนกลับครับ
ฉะนั้น
นิชาบอลลงได้
แล้วคืนมาธนสนันอีกครั้งหนึ่งครับมีติดกรอบภูมินบ้านบอล
แล้วก็ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ YoungJet บังบอลพลิกกลับมาสวยครับ
สัญลักษณ์เปิดยาว
มองเพื่อนแล้วก็โอ้โหยิงยัดลูกนี้แหมมุมมันแคบไปแล้วครับ
ของอยู่แล้วอย่างไรลูกนี้ไม่เข้าครับ
เข้าข้างประตูไป
กลายเป็นลูกยิงลำเอียงไปครับครูวิเชียร
เป็นยังไงครับลำเอียง
สุรศักดิ์
มันเข้าข้างครับ
<laughs> คมคายอีกแล้ว มาแล้วครับนิชา เอ่อแม่โหลนตัดได้ครับลูกนี้ หมายเลขเก้าอย่างเจ็ดขึงบอลสวยครับมาที่ทำชิงกันไป
ดา
แม่ นิชางดักได้
มาชัยยาชัยยาว่าไงเจ้าเล็ก โถมาตรง
รุ่นประชาชนทั่วไปนี่บอลค่อนข้างจะเร็วนะครับเพราะสภาพร่างกายในช่วงวัยที่แข็งแรงเลยทีเดียว
ถึง ไปที่ชัยยา
ลูกนี้หนุนมา
ชัยยาไป
นิชาโขกได้
ไม่มีช่องจะไป
บอลลงสวยครับ
ต้องคืนมา
ตอกส้นไม้เพื่อนเปิดหนุนขึ้นมา
พลพล ศรีศักดิ์
YoungJet ก็หนุนยาวครับ
ของเอง สัญลักษณ์
ลูกนี้
ชัยยา
บอลตามอยู่ หนึ่งศูนย์ครับ
ตามฟาดมาอยู่ที่ภูมิ
ไม่มีเวลาคิดเยอะครับณิชามินิมาร์ท
ครับ
เล่นสั้นๆ
ต้องการหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอครับ เสมอให้ได้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน YoungJet ก็ต้องการประตูหนีห่างครับ เพื่อความชัวร์ ทุ่มมาลูกนี้ บังบอลดีครับ ไปเองลูกนี้แหม่ หมายเลขสามสาม คืนหลังมา คืนหลังมา
เปิดลูกนี้ก็ไม่
หมายเลขเก้า เปิดลูกนี้ ยังได้ครับ
แต่ไปทางด้านขวาครับแตะบอลหนึ่งครั้งแล้ว
โอ้โห
ได้สองครับลูกนี้ ยังไม่ค่อยโดนเต็มๆเท่าไหร่ครับ ยังอยู่ที่การครองบอลของณิชามินิมาร์ทครับ
มาครับ
เล่นจาก
ลูกนี้ครับธนสนัน
ขวามาซ้ายครับเปลี่ยนทางบอล
ธนพงศ์สับด้วยซ้ายลูกนี้แหม่ติดอีกครับ
ดาวิดไปที่สัญลักษณ์สัญลักษณ์ยก
ยังอยู่ที่ณิชามินิมาร์ทได้สองครับลูกนี้โอ้โหบอล
โอ้โห
เล่นไปธนสนัน
พระศุกร์เข้าพระเสาร์เซฟครับ
แม่
แล้วสุรศักดิ์ไป
อย่างเจ็ดนี่เล่นของซะแล้วครับ
มีชัยยะ
มีพระเสาช่วยเซฟ
จับตัวยิงลูกนี้
ไม่รู้ว่าพระคารจะมาไหม
โอ้ติดผู้รักษาประตูครับติด มุมไว้เร็วครับ
โอกาสใกล้เคียงครับลูกตีเสมอของณิชามินิมาร์ท การเข้าทำค่อนข้างเร็วครับ
โยนมาจังหวะสอง
หา หมายเลขสิบสามไปไม่ได้มาที่หมายเลขแปดครับ ตัดเข้ากลาง
โยน
เพื่อนวิ่งทำทางแล้ว
มาก้ามาศรีศักดิ์
มองแล้วครับ
ศรีศักดิ์มา
ปล่อยให้ธนพงษ์เล่น
กับทางหมายเลขสิบหกครับ
ไปที่หมายเลขแปด
พัทรพลพัทรพลเสียบอล
แล้วก็โอ้โหลูกนี้
มาที่บูติ
ถือว่า
ภูมิน
ตอนนี้
มองหา
ณิชามินิมาร์ทก็ใช้เกมเร็วนะครับ ผู้เล่นก็เคลื่อนที่นะครับให้แล้วไปให้แล้วไปครับ
หัวใจเปลี่ยนมาที่
เพื่อหวังประตูตีเสมอครับหลังจากเพลี่ยงพล้ำครับพลาดท่าไปโดนนำหนึ่งศูนย์ครับ จะเอาประตูตีคืนให้ได้ครับ
ไปก็เข้ามือ
ก็ใช้ความคล่องแคล่วปราดเปรียวของผู้เล่น
เป็นการ ตั้งเกมกลับมาใหม่ครับทางนิติกรรมปานิน
เอาละครับ โอ้โหลูกนี้โดน
เปลี่ยนมา
ผลักจากด้านหลังครับ
ธนสนันเจอตามประกบสุภาวิน
ณิชามินิมาร์ทจะได้
แล้วโดนสวนไป
เตะฟรีคิกจากระยะได้ลุ้นครับ
สิริ
น่ารักน่าลุ้นเลยครับลูกนี้
ประตูจังหวะที่สอง
กรรมการปีชาครับให้สัญญาณนกหวีด
แล้ว พยายามมาเองยังได้อยู่ไหม สุรศักดิ์เรียบร้อยครับ ต้องถึงมือสุรศักดิ์
หมายเลขเก้าครับธนพงศ์ศรีทันทาครับ
สุรชัยครับ นำไปครับหนึ่งประตูครับ สุรชัย
จะเล่นด้วยเท้าขวาครับมุมนี้ผู้เล่นต้องถนัดขวาครับถึงจะเล่นได้
ครับ
กรรมการตั้งกำแพงเรียบร้อยครับธนพงศ์ครับซัดเต็มข้อไม่ได้ครับติดผู้เล่นกันเองครับ
ลำไปครับแล้วก็เป็นหนองยางปานิน อยู่ปนัสนัน
แต่บอลยังอยู่กับณิชามินิมาร์ทครับเปิดไปทางด้านขวาบอลออกหลังไปครับ
เปลี่ยนแกนโยนยาวมาถึงไหม
เกมค่อนข้างเร็วนะครับครูเดชพงศ์ครับ
แล้วเป็นทางหนองยางครับน้ำดื่มอลิสาครับสุรชัย
ครับ
สุรชัยมาที่สิทธิศักดิ์
ก็ต้องเร่งเกมพอสมควรครับณิชามินิมาร์ท
ศักดิ์
ต้องการหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอ
สุรชัย คืนหลังมาครับ สุรชัย
YoungJet ก็
ขอไปเอง
โอ้ลูกนี้เป็นไงครับ
เอาแล้ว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 
โอ้ โห
ศักดิ์สวยไหมด้านหน้าไม่มีใครครับต้อง
เกิดข้อผิดพลาดขึ้นครับ
ลำเลียงบอลออกมาเจษฎา
ผู้รักษาประตูออกมาชกไม่เจอบอลครับ
โอ้โห
มาตรงกลางกีรัตว่าไงเสียบอลมา
ครูเดชพงศ์มองทันไหมครับเมื่อกี้
ทันอยู่ครับ ทีม YoungJet นี่เป็นทีมที่
เตะจาก
นักฉวยโอกาสนะครับ
ประตูขึ้นมาครับ
ครับ
ฉวยโอกาสได้ดีครับ เมื่อมีโอกาสก็ทำประตูได้ครับ
สอง
ไม่ใช้โอกาสเปลืองครับ
ขึ้นนำแล้วครับจากลูกสวนกับลูก
ครับ
รูปเกมก็นิชาก็ต้องเร่งครับ ไปแล้วครับ
ยางน้ำดื่มอลิสาครับ
YoungJet
ก็ยังเหมือนกันครับนำอยู่หนึ่งลูก
ออกมา ล็อกสวยครับหมายเลขแปด
เจษฎาเปลี่ยนแกนมา
ธนพงศ์ มองเพื่อน
กับภูมิน
สั้นๆที่ หมายเลขสามสิบสามครับ
ยังไม่เปิดยังไม่คลายครับ ศรีศักดิ์
หมายเลขเจ็ดไปแล้วมอง
ไปดีเจษฎาครับ
รอเพื่อนเติมครับ คืนหลังมายกลูกนี้
ก็ไม่ถึง
โอ้บังได้ครับนี่ผู้เล่นของYoungJetครับช่วยกันสกัดออกมาไว้ ลูกนี้ เป็นลูกออกไปแล้วครับ
สุธิดาแล้ว เรียบร้อยครับ ไล่ตีเสมอมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
นิชาตั้งเกมกันใหม่ครับ
ใช้เกมบิวจากกองหลังครับ
เปิด
เปิดมาทะลุมาถึงเส้นหลังครับจะเปิดได้ไหม ตรงนี้เปิดไม่ได้คืนหลังมาครับ
สองครับสัญลักษณ์
มาต่อบอลกันที่ต่อลาบ ต่อลาบเปิดไปทางแทบไปทางด้านขวาครับ
มาก็ไม่มีอะไรครับ
ขวากลับมาซ้ายไหมลูกนี้โอ้โห
มีทาง สองเสมอกัน
ได้ฟาวครับ
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ครับ
กรรมการยังเฉยครับ
มอง
จะอย่างไร เปิดมาเป็นทาง
ให้เป็นแค่ลูกฟาวเท่านั้นครับ
ธนสนัน
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ครับ บอกบอลสมัยใหม่นี่ตั้งรับแน่นๆยืนโซนแน่นๆนี่มีโอกาสชนะครับ
โยนไกลมาภูมิน
ผลคู่นี้ก็เห็นเห็นครับ สองศูนย์ ไปแล้วครับ
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์มองหามีสุรชัย
เปอร์เซ็นต์การบุกการครองบอลณิชามินิมาร์ทจะได้มากกว่าครับแต่ว่า
ค้ำอยู่ สัญนัน สัญนันคืนสัญลักษณ์
เรามาดูลูกนี้ครับจะทำประตูตีไข่แตกได้ไหม
สัญลักษณ์ให้ไปที่ ชาวิน
ธนพงษ์ซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งครับลูกนี้ได้ซ้ำไหมครับ
เปิดมาลูกนี้ จับมา
หมายเลขแปด tap in ไปสุดเส้นมาตัดมากลางได้ไหมโดนหลุมสองสาม
แล้ว พัทร
โอ้โหบอลออก
โอ
ข้างไปครับ
้ การครับ
ผู้ตัดสินให้ ณิชามินิมาร์ทได้เล่นครับ
แล้วไปได้ไหมสิริศักดิ์
บอลยังไม่ออกครับโอ้โหใช้ทักษะ
สวนหลังมาครับชัยยา
การต่อบอลขึ้นมาครับ
ชัยยาขอส่องแล้วต่อไปนี้ครับ
ณิชามินิมาร์ทหมายเลขสิบสามล็อกจ่ายไปหมายเลขเจ็ดไปทางขวาครับ
ฟาวทางไป
ทางขวาแล้วเปลี่ยนทางบอลไหมยังไม่เปลี่ยนล็อกล้มลงไปกรรมการให้เป็นลูกฟาวครับ โอ้โห
จะตั้งเกมกันขึ้นมาใหม่ครับ
ว่า จิ๋วแต่แจ๋วครับสำหรับ ณิชามินิมาร์ทครับผู้เล่นตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆแต่ว่า ทักษะทางด้านฟุตบอลและความเร็วคล่องแคล่วเลยทีเดียวครับ
ลูก โชติกร คืนหลังมา
ได้ลูกเตะฟรีคิกอันตรายครับครูวิเชียร
ครับระยะนี้
สัญลักษณ์โอ้จ่าย
ถ้าทะลุกำแพงได้ก็ มีโอกาสครับ
หมายเลขแปดครับธนวัฒน์บุญอินครับ อ๋อขออภัยครับมองไม่เห็น หมายเลขอะไรครับ เอาเป็นว่า ณิชา ครับ
นะ
สุรชัย
ธนพงษ์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อใช่แล้วยกมือครับ
มี ธีรพัฒน์กับธนพงศ์ครับธนพงศ์เดินวิ่งเข้าแล้วก็ตอกมาลูกนี้โอ
โอ้
ย ลูกสูตรครับ
้ย
นี่
อ่าโผเมียนครับดักได้
ว่า
แล้วศิริศักดิ์ศิริศักดิ์ให้ฉายาไปเลยศิริศักดิ์จังหวะนี้แล้วครับ
กดจอย ค้างนานไปหน่อยครับ ลูก ลูกเลยเหินข้ามคานไปเลยครับ
อ่าเบียดล้มไม่มีอะไรเกิดบอล
ธีรพัฒน์ซัดลูกนี้
ครูวิเชียรเคยเล่น PlayStation ไหมครับเวลากด X กดค้างนานมันลูกมันก็จะ
เติมเปลี่ยนแกนมาแล้ว
โด่งครับ
<laughs> ไม่เคยครับ
ยังมันไม่ออกก็ตีปืนมา
<laughs> ผมเป็นเด็ก
ติดตะลิน
ติดเกมครับ
โยนเปลี่ยนแกนของ
ครูธนากรบอกว่าผมดีดลูกแก้วครับ
สุรชัย
ครูธนากรเล่นบ่อยครับ
มาลูกนี้สุรชัย
<laughs> ดีดลูกแก้วกับเป่ากบครับ
ไปได้ไหม ภัทรพล เป็นลูกตั้งเตะจากมุมธงขึ้นมาครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสองประตูนี้ถือว่ายังไม่ห่างครับมันยังอยู่ในครึ่งเวลาแรกครับ
เปลี่ยนมา จะวนเล่ลูกนี้ครับโดน
นิชามินิมาร์ทก็บิ้วมาจากแดนหลังครับตอนนี้ไม่ผ่านกองกลางแล้วครับโยนข้ามมา สุดเส้นด้านขวาครับจะได้เปิดไหมล็อกมาหนึ่งสองแท็บมาครับลูกนี้กรรมการ
ธีรพัฒน์
เปิดตั้งเตะจากประตูขึ้นมาโยนยาวมาถึงชัยยาไหมนี่สุภาวินครับยัง
ว่าอย่างไรครับ โอ้โห เหลืออีกเพียงหนึ่งเซนติเมตรจะได้ลูกโทษครับฟาวล์นอกกรอบครับ
คว้าไว้ได้ ธนสนัน สัญลักษณ์ธนสนัน
นี่แล้วก็รับ
ธนสนัน
yellow card ไปครับ
ว่าอย่างไรครับไม่มีช่องจ่ายครับ
เป็นการ์ดส่งความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ไปที่สิทธิ ธีรสิทธิ์ครับ
ให้ตักเตือนผู้เล่น
ส่งมาถึง ธนสนัน
อย่าง เจ็ด เอฟ ซี ครับ
สมบูรณ์ลักษณ์
ได้เล่นลูกตั้งเตะระยะอันตรายสองสามผลแล้วนะครับสำหรับณิชามินิมาร์ทแต่ยัง
ได้ลูก เปิดช่องจ่าย ลูก โอ้
ไม่ได้ประตูตีเสมอครับ
บอล เองครับสุทธิกร
ลูกนี้แล้ว
ได้เปิดเลียดเลียดมาลูกสูตรแล้ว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 ต่อลาบได้ซัดด้วยซ้ายโอ้้ย
โอ้ย ได้ยิงครับโอ พระเสามาอีกแล้วครับคุณครูดิชพงศ์
โอ้โหกองเชียร์นี่คิดที่กรีดนี่กรีดอะไรครับกรีดที่เข้า
เสาเดิมเวลาเดิม
จะเข้าหรือ
มาใหม่ครับ
ป้องกันได้ครับ
แล้วสุรชัย สุรชัยมาชัยยา
<laughs> หยอกนะครับหยอก
ไม่
จะเล่นเหนือครับไม่ตอกเส้น ปล่อยบอลผ่านครับผู้รักษาประตูก็ไม่เผยครับ
เอาครับ
โอ้ทำอะไรนิกทำอะไร
อย่างเจ็ดเอฟซี ครับ โยนจากปากประตูของตัวเองออกหลังไปเลยครับ ไม่ได้ลุ้นอะไรครับลูกนี้
ก็ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอยู่ในเกมครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ผู้เล่นก็เครียดนะครับตอนนี้ ณิชามินิมาร์ทก็ตามอยู่ สองศูนย์ ครับลูกนี้ทำฟาวล์ครับ
ลูกนี้
เรียกมาครับนิติกรปานิน
เรียกฟาวล์ได้ครับ
โยนมายังเจษดาจังหวะที่สองอยู่ที่ชัยยา
ชวนัท
ชวนัทปรีชาชัยชนะครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ
ชัยยาว่าไงครับที่มาไหมชัยยาเองตัวมา
กองกลางตัวรับตัวตัดเกมถือว่าเป็น
ไม่โดน
หัวใจสำคัญของYoungJet FC ครับประตูเปิดยาวขึ้นมาครับลูกนี้โอ
โอ้้
ย แผนเดิมครับ
แผนเดิมครับ
แผนโยนยาวมาหลอกล่อให้ผู้รักษาประตูของนิชามินิมาร์ทหลงกลครับแต่ว่า
เบียดโดนไปครับ แล้ว ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาในช่วงเวลาแรกครับ
ยัง ไม่หลงทางครับ
สุดท้ายครับ
ยังปัดออกไปได้
ทาง
YoungJet FC ได้
ทั้งสองทีมครับยังเสมอกันอยู่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เตะมุมครับลูกนี้
นำก่อนครับ หนองยาง หนึ่งแยกน้ำดื่มลิสาต้อง
ได้เปิดโด่งๆมาที่เสาสองได้โขกไหมหมายเลขแปด
อ่าเดี๋ยวนะครับ
เอาละครับนิชาจะได้สวนไหมโดนตัดบอลจากชวนัทชวนัทจ่ายมาที่หมายเลขแปดยังเล่นกันอยู่สองคน เปิดไปที่ทางด้านซ้ายโยนยาวที่ปากประตูครับ ติดกองหลังของ ณิชามินิมาร์ทครูวิเชียรมองเห็นไหมครับ
มองไม่ทันเลยครับโอ้โหเกมเร็วมาก
เออ มองเห็นแต่ไฟร้านลาบร้านก้อยตรงนั้น
หอมเหลือเกินครับตอนนี้ ครูดีชพงศ์ดูควันครับดูควันนะ
ครับ ตรงนั้นมีไฟไหม้เหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ควันคอนเสิร์ตนะครับ ท่านผู้ชมไลฟ์สดอาจจะงงว่า
อ๋อ
ควันอะไร เรามีตลาดคลองถมนะครับวันนี้
มีควันย่อมมีไฟครับ
ธนพงศ์
เอาละครับนิชามินิมาร์ทจะได้แทงทะลุแต่ไม่ทะลุครับลูกนี้ได้ยิงครับโอ
แม่ ลูกนี้โอ้โห้
ย
ลูกสุดอีกแล้วครับครูเดชพงศ์
สูตรเดิมอีกแล้วครับ
แต่ผู้รักษาประตูไม่พลาดครับหรูทางแล้วว่างั้นโอ้โหเสียบใต้คานสวยเลยนะครับถ้าไม่แม่ลูกสกีไม่ปัดนี่เรียบร้อยแน่นอน
หลังจาก หลังจากเสียไปสองประตูแล้วจะไม่ยอมเสียประตูที่สามอีกเด็ดขาดว่าอย่างนั้น
ครับ
ผู้รักษาประตูครับ
ทำมารูปแบบเดิมเนี่ยไม่ได้กินแล้วว่างั้นนะครับผู้รักษาประตูของณิชามินิมาร์ท สายตาเร็วเหมือนกันครับ
ผู้รักษาประตูของนิชานี่สงสัยมาจาก
อาจารย์เดียว
ฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์แน่เลยแดงเหลือง
ทำไมครับ
<laughs> เออเอาละครับลูกนี้YoungJetจะได้เตะมุมครับ จากทางด้านขวา เปิดมาครับได้โขกครับลูกนี้แต่เบาไปหน่อยครับ ผู้เล่น
นิชา
ณิชามินิมาร์ทครับสกัดออกข้างไปก่อนเอาชัวร์ไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนครับลูกนี้ YoungJet FC ชาว วันนัดจ่ายไปที่มุมธงด้านขวาครับ แต่ณิชามินิมาร์ทตัดบอลมาได้ครับยังล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกขวาล็อกซ้ายและบอลก็ยังเป็นหมายเลขสิบสี่โดนล้มลงไปแต่กรรมการบอกไม่มีอะไรครับลุกขึ้นมาเล่นต่อครับ เอาละครับ เสียงสัญญาณนกหวีดจากกรรมการปรีชาพบแก้วครับสัญญาณนกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ YoungJet FC ครับตามณิชามินิมาร์ทเออขออภัยครับ YoungJet FC นำณิชามินิมาร์ทอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ
ด้วยกัน
เดี๋ยวเราพัก
เมื่อลูกบอล วิ่งบนสนามทุกสายตาจับจ้องลุยไป นักเตะเราก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เล่นด้วยหัวใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ